สวัสดีครับเพื่อนๆมันเหมือนเคยครับวันนี้เรามาปั่นจักรยาน วันนี้ลุงไก่ปั่นมาไกลพอสมควรครับ ถึงสี่แยกสันป่าตองนะครับ ถ้าตรงไปก็จะไปดอยอินทนนท์ได้นะครับแต่เราเลี้ยวซ้าย ไปทางจังหวัดลำพูนนะครับ ก็ คิดว่าต้องเจอวัด นะครับ ตอนเป็นไรเดอร์ ก็เจอหลายวัดครับแต่ก็จำไม่ได้ว่าวัดอยู่ช่วงไหน นะเราก็ปั่นไปแล้วกันนะครับ ครับเลี้ยวซ้ายไปเส้นทางที่จะไปจังหวัดลำพูนได้นะครับผม จากสี่แยก สันป่าตองหรือ ชาวบ้านเรียกว่าสี่แยกธกส.นะครับ ก็จะเป็นสี่แยกที่มีทั้งธนาคาร ธกส.แล้วก็มีทั้ง สถานีตำรวจมีทั้งอำเภอนะครับของสันป่าตอง เราเลี้ยวซ้ายมาครับเราก็ ปั่นไปเรื่อยๆครับผม ก็เป็นบรรยากาศ สบายๆนะครับ อากาศก็ไม่ร้อนมากครับผมนี่นะครับเจอที่เขา เพาะกล้านะครับต้นไม้ นะครับ เพาะกล้าสำหรับ ปลูกต้นไม้นะครับ ก็ปั่นไปครับปั่นไปชมวิวไป ครับแต่ก็ต้อง ระวังรถด้วยนะครับ ช่วงเช้าๆนี่รถก็ ค่อนข้างเร็วอยู่นะครับแต่ลุงไก่ก็ปั่น ไม่เร็วหรอกครับแต่ที่ในภาพเร็วเพราะว่า เร่งความเร็วของวิดีโอนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ เจอวัดเร็วๆด้วยนะครับเพราะไม่งั้นวิดีโอจะนานมากถ้าใช้ความเร็วปกตินะครับผม ก็เส้นนี้เป็นถนนมุ่งหน้า หนองตองนะครับลุงไก่ เป็นไรเดอร์ก็ได้รับออเดอร์เส้นนี้บ่อยนะครับ เป็นหนองตองก็ถ้า ไปตามถนนเส้นนี้ก็จะ เจอโรงพยาบาลลำพูนนะครับแล้วก็ วัด พระแม่จามเทวีนะครับวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ เป็นถนนเส้นนี้ครับตรงไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถ ไป ออกถนนซุปเปอร์ไฮเวย์แล้วก็เลี้ยวขวาไปจังหวัดลำปางได้นะครับ ครับผมก็ยังปั่นไปเรื่อยๆครับปั่น ชมวิวข้างทางไปนะครับ ออกกำลังกาย วันละนิดจิตแจ่มใสนะครับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมหาเวลาออกกำลังกายบ้างครับตอนนี้ปั่นไปถึง บ้านป่าลานครับผม โอ้เจอวัดแล้วครับผม นี่ครับ วัดป่าลานนะครับ วัดป่าลาน ตำบลทุ่งต้อม อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ครับ วัดป่าลานครับผม เราเข้าไปชมบรรยากาศในวัดกันเลยครับผม เราก็จะเห็นโบสถ์สีทองเหลืองอร่ามสวยงามนะครับ ตั้งแต่หน้าวัดเลยครับ ก็วัดจะสไตล์คล้ายๆกันนะครับ วัดทางเหนือนะครับ แต่ก็สวยงามทุกวัดครับ เข้าวัดแล้วรู้สึกว่าชื่นใจสบายใจนะครับ รู้สึกว่าจิตใจสงบร่มเย็นนะครับผม ก็วัดในจังหวัดเชียงใหม่นี้เยอะมากๆนะครับ ก็จากคร่าวๆที่รู้มาก็ 2,000 กว่าวัดนะครับ อันนี้เป็นหอระฆังนะครับ หอระฆัง แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับ มีพระพุทธรูปให้เราได้กราบไหว้บูชานะครับ นี่ครับผม วันนี้เป็นวันพระพอดีครับ ที่โบสถ์หลังใหญ่นี้ก็จะมีชาวบ้านมาทำบุญในวันพระกันนะครับ ซึ่งก็ทำบุญกันเสร็จพอดีครับ ลุงไก่ปั่นจักรยานมาถึงนะครับ เราก็มาสักการะกราบไหว้พระพุทธรูปกันหน่อยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลครับผมครับคลิปนี้ลุงไก่ก็พามาปั่นไปเที่ยววัดป่าลานนะครับตำบลทุ่งต้อม อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ คลิปต่อไปจะไปวัดไหนติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส สวัสดีครับ